ทำงานกับ L'Oreal อยู่ในครอบครัว L'Oreal มาหลายปีแล้ว
ปีที่สามที่ได้มางาน
ถามแล้วอ่า
Worth It ค่ะใช่
อ่า ยังส่งต่อพลังดีๆให้กับคนในสังคมอยู่เสมอ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าคำว่า worth it มันเป็นอะไรที่สำคัญ แล้วก็ถ้าทุกคนรู้จักคุณค่าในตัวเองอะค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อืม อืม
อย่างวันนี้เองเราก็ได้เห็นความแตกต่างเรื่องหลากหลายเลยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวัยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราเรารู้สึกยังไงบ้างกับการส่งต่อนี้คะ
อืม หนูรู้สึกเอ่อดีใจนะคะที่ที่ Royal ให้คุณค่ากับเรื่องนี้แล้วก็คือไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ในอาชีพไหนเพศอะไรคนทุกคนล้วนแบบมีสิ่งที่เอ่อตัวเองคู่ควรนะคะแล้วก็สิ่งนั้นก็
อ่าฮะ
แต่ละคนก็จะรู้ดีที่สุดว่าตัวเราคู่ควรกับอะไรและอะไรคือสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
โดยที่ไม่ได้สนเรื่องคำพูดของใครก็ตามที่เข้ามา
ใช่ค่ะคือหนูว่า เอ่อ คนเราทุกคนอ่ะรู้ดีที่สุดว่าตัวเราต้องการอะไรและเราเอ่อคู่ควรกับสิ่งไหนอะค่ะมีแค่เราเท่านั้นที่บอกได้ค่ะ
คือก่อนที่จะเกิดประโยคนั้นขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
กับ Royal เหรอคะ
ในสิ่ง
ทำทำไมเราถึงอยากส่งต่อกับการที่ว่าเออแบบว่า
สองพลังเออ
มันเกิดอะไร
เออคือเอาจริงๆลิงก์ไปวันที่สองมิถุนาที่ผ่านมาค่ะที่ที่ได้ไปดูสารคดีของคุณ Elon Space ด้วยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่า เอ่อคำว่าเอ่อ we worth it I'm worth it อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันมีเรื่องราวแล้วก็พัฒนาการมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยแล้วสิ่งที่คุณอีลอนเขาได้สร้างขึ้นมาก็คือเขาพยายามจะบอกว่าคนเราทุกคนมันมีเอ่อ we worth it อะค่ะมันมันเป็นสิ่งที่ทุกคน ทุกคนมีคุณค่าที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่คู่ควรกับเขา
แปลว่ามันจะมีสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าสังคมทุกวันนี้มันมีเรื่องหลายเรื่องมากเลยแต่ว่า
ใช
มันจะมีสิ่งที่รอคอยเราอยู่
่ ใช่คือคือหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะ
เสมอ
แบบพี่ๆทุกคนแบบคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบเนี้ยเรา เราล้วนต่างแบบไม่ได้มีชีวิตที่ perfect หรอกค่ะมันอาจจะมีบางวันที่มันยากอาจจะมีบางวันที่เราต้องผ่านเรื่องอะไรไปอ่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก่อนก่อนเข้าไป
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองมากพอแล้วเรารู้ว่า เราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร แบบเราเราจะเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยก็ มันก็จะมีวันนั้นของเราทุกคนค่ะ
อย่างวันที่ฝนตกของณิชาอย่างเงี้ยณิชากลับมาเห็นค่าตัวเองยังไงมาช่วยแชร์ประสบการณ์
ฝนตกก็กางร่มเลยค่ะ
ในวันที่ยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
วันเจอวันที่เจอวันยากๆในชีวิตเนี่ย
ก็จริงๆเป็นวันที่ ถ้าถ้าเป็นณิชาณิชาจะจำศีลก่อนค่ะจำศีลหมายถึงแบบ กลับไปอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองเยอะๆว่าว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรแล้วเราต้องการอะไรแล้วถ้า คือเราจะไปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า สำหรับณิชาแล้วคือไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางเดินแบบไหนก็รู้สึกว่าอยากตัดสินใจด้วยด้วยตัวเราจริงๆไม่ใช่แบบตัดสินใจเพราะคนนั้นบอกแบบนี้คนนี้บอกแบบนี้คนนี้พูดแบบนั้นคนนั้นพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วเรามองย้อนกลับมาเราก็จะไม่เสียใจทีหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นในวันนี้ไหมคะ
ไอ้อย่างไอ้ความคิด
อ่ะ อย่างอย่างไอ้ความคิด
อะไรนะ อย่างความคิดเนี้ยที่ว่า
นี่ว่า
ว่าแบบเฮ้ยเรา
ค่ะ
คุณยง
ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราเอง
มันได้มาจากไหนอะทำไมถึงแบบอยู่ๆ
ค่ะ มันได้มาจาก
ใช่
อยู่ๆถึงมีความคิดว่าเอ้ย
จริงๆ เออหลายคนค่ะคือแบบทั้งพี่ๆในวงการทั้งเอ่อคนที่เป็นแบบไอดอลของเราหรือว่าเอ่อสิ่งที่เราเคยเห็นแบบ
อืมอืม
คนหลายๆคนแชร์มุมมองตัวเองผ่าน
อืม
ผ่านเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงด้วยอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าหนูเองเคยผ่านเรื่องราวตอนแบบ
อืม
เข้าวงการมาแล้วก็มีคนแบบเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ไม่ได้รู้จักเราเขาก็
อืม
อาจจะพูดไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วแบบเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเราแล้วเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรอะไรเงี้ยก็ มันคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้มีณิชาในวันนี้อะค่ะถ้าเกิดว่าฟังแต่เสียงคนอื่นแล้วก็เศร้าน้อยใจแล้วก็หยุดทำมันไปอะไรเงี้ยค่ะ
การที่หลายๆคนอาจจะเห็นเราเป็นเป็นตัวเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตในการในในความคิดของเราอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราต้องอยู่ในกรอบมากขึ้นไหมณิชา
ค่ะ อืมในกรอบไหมสำหรับหนูไม่ค่ะไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่แบบว่าเอ่อคน มองว่าเราเป็นไอดอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้รู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึก appreciate ด้วยซ้ำที่ที่เขาเห็น part นี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนภาพจำภาพจำเราตอนนี้ก็คือเป็นสาว
ใช่
strong หรือว่าอะไรจริงๆเราแบบ strong
ต้อง strong อย่างงั้น
แต่ต่อ
เออหรือต้อง strong หรือ
ต้อง strong อย่างนั้น
หนูก็ strong มาตลอดนะ
อ่า
ตอนนี้คือ strong ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ค่ะ ก็ strong มาตลอดค่ะคือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อะฮะ
เออ มีเขาเรียกอะไร self esteem อะค่ะที่ที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วแล้ว space ตรงไหนคือพื้นที่ของเราแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหนคือไม่เคยแบบไม่ใช้ชีวิตเพราะเพราะต้องมาทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยากไปเที่ยวไหนก็ไปอยาก explore อะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า หนูก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าลองผิดลองถูกได้แบบอาจจะขลุกขลักบ้างแบบแต่เราก็เรียนรู้มันนะคะแล้วก็ อันนี้มันก็คือแบบชีวิต ชีวิตเฉยๆ
อย่างล่าสุดก็คือมีคนเอาเรื่องของเราไปพูดต่างๆนานาพี่ว่าหนูคงเห็นข่าวบ้างแล้วแหละอะไรเงี้ยมี
อา
ค่ะ
มีอะไรจะบอกไหมว่าเออ
หลาย
คนเข้าใจผิดหรือเขาเข้าใจถูกยังไง
ขีด
เอาจริงๆไม่ได้ดูมากด้วยค่ะ
อืม
อา
อ่ะ
ว่าใครพูดอะไรมันมันเยอะอะค่ะ
อ่ะโอเคงั้นพี่พี่เขา
อางั้นถถามตรงๆไหมเออ
เออ
ได้ค่ะ
เออหลายคนคลางแคลงใจว่าอาสุดท้ายณิชาจะตัดสินใจยังไง
อืม
โอ้
คนเขาบอกว่าแบบ
กลับมา
ยินดี
กลับมาจะกลับมา return
เออ return อะไรเงี้ย
โอเคค่ะหนูก็จะตอบคำเดิมว่าเออหนู move on แล้วอยู่คนเดียวแล้วก็ happy ดีค่ะเพราะว่าหนูยังไม่เคยออกมาพูดอย่างอื่นเลยแต่ว่าคนอาจจะเดาไปก็เข้าใจได้ค่ะเข้าใจได้แต่ว่าเออถ้าหนูมีสิทธิ์ที่จะพูดหนูก็
อา ใช่ อา เออใช่
อืมอืม
จะพูดเหมือนเดิมค่ะ
เออ
คือคอมเมนต์ต่างๆพอมันเข้ามาอะไรเงี้ยมันมันกระทบกับเราไหมเพราะบางคนเขาก็
จ้ะ เอ๊ะ
เออเอ๊ะยังไงแล้วเขาก็โจมตีเราอะไรเงี้ย
มันมันจะมีเอ๊ะๆอยู่เหมือนว่าคิดว่าเราอาจจะพูดไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ชัดเหรอคะ
ไม่ทันละ
<chuckles> อาจจะเออ
เออหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะแบบโจมตีจาก
เออ
ค่ะ
เออ
โจมตีเราแบบมีคอมเมนต์มาโจมตีเราแบบ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แล้วแต่เขาหนูก็พูดตามความจริงของหนู
จากสถานการณ์อืม
อืม
หนูพูดใน part ที่ที่ หนูพูดไปแล้วอะ
อืม
อา
แต่ว่าถ้าอยากจะคิดหรือว่าจินตนาการหรือว่าอะไรในแบบของตัวเองก็หนูคงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ค่ะหนูก็ จริงๆมันก็มันคงห้ามอะไรไม่ได้
มันกระทบความมันมันกระทบความรู้สึกไหมอะเพราะว่าอย่างที่ณิชาบอกว่าเรารู้แหละว่า
มเออมันก็ความรู้สึกเราไหมเออ
อืม
ตัวเราเป็นยังไงแล้วคนอื่นไม่รู้แต่ว่าไอการที่คนอื่นเขาไม่รู้อะ
เขา เขาจะสามารถตีความไปได้หลายรูปแบบ
เขาก็เออ
ก็เอ่อกระทบความรู้สึกไหมเอาจริงๆก็เป็นมนุษย์ก็มีบ้างที่รู้สึกว่า
อืม
what เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเออ อืมอืม
แต่ก็แต่ก็รู้สึกว่าก็เอ่อเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นะวันนี้เราก็ว่าเราชัดเจนมากแล้ว
หนูก็ชัดเจน
ชัดเจนสุดแล้วมูฟออนแล้วอยู่คนเดียว
<laughs> หนู ค่ะหนูมันไม่ชัดเจนเหรอคะคือหนู
<chuckles>
ก็อยากบอกบอกทุก
ก็ว่า
เออ ทุกคนไหม
คนด้วยว่า
ค่ะหนูแบบแบบไม่ต้องเป็นห่วงแบบหนู
เออ
move on แล้วแล้วหนูก็เอ่อมีชีวิตการทำงานล่าสุดก็เพิ่งไปคานส์มาอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
เออ
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้ไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ
เพื่อนอา
Royal ก็ หนูก็โฟกัสกับชีวิต part อื่นๆนะคะชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่
อืม
เอ่อ part ความรักอย่างเดียวเรายังมีอีกหลายอย่างมากเลยทั้งแบบเพื่อนความรักดีๆจากคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งแบบงานดีๆอะค่ะแบบมันดีจะตาย
อา พาร์ต ความรักจะ
แสดงว่าหัวใจ
ใช่
พาร์ตความรักนี่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาได้ยังคะ?
ตอนนี้เรา
ยังไม่น่าจะ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ไม่น่า
ตอนนี้เราหัวใจเราแข็งแรงขึ้นแบบ
คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
เราก็ค่อนข้างอยู่กับตัวเองได้ดีค่ะอยู่กับตัวเองได้ดีแล้วก็รู้ว่าในแต่ละวันเราโฟกัสอะไรเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หนูก็เห็นคุณค่าของงานทุกงานที่หนูได้ทำนะคะมันก็มันมันมีความหมายอะค่ะใช่
ขอขอขอวิธี
อย่างการที่
move on หน่อยได้ไหมอ่ะ อยากอยาก strong แบบณิชาต้องทำยังไงบ้าง
เออหนูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่
สาว
เอ
แล้วแ
อ
อย่างการที่เรา
ต่ทุกคนก็จะมี way ของตัวเองไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
เป็นเพราะเรารักตัวเองมากพอไหมคะ
ใช่
กับการที่เรากล้าที่จะเดินไปข้างหน้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูก็รักตัวเองมาตลอดค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ part เดียวค่ะมันมีอย่างอื่นให้ให้ให้เราให้คุณค่าแล้วก็โฟกัสอีกเยอะเลยอืม
อืม
แต่คนเขาก็จะบอกว่าแบบณิชาตอนนี้ก็คือ lucky in game แต่ไม่ lucky in love หนูจะรับได้ เหรอ
It's okay ค่ะชีวิตมันก็คงไม่ perfect ได้ทุกเรื่อง
เอย
<laughs> แต่เรา แต่เรา appreciate ไงคะแบบ
เออแล้วความรัก
จะพูดเรื่องความรักรอบตัวหนูมีความรักดีๆเยอะมากๆค่ะ
อืม อ่ะงั้นพี่ขอ
การที่เรายังไม่ไม่ไม่ได้มีความรักมองว่ามันเป็นการที่เราบกพร่องหรือว่าไม่ perfect ไหมอะณิชา
No no นะคะ ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่
อ่า
ใช่ไหมคือความรักไม่ได้เป็นตัวตัดสินแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครค่ะมันอยู่ที่ตัวเรา
อะฮะ
อืมงั้นพี่ขอ
รักมีหลายรูปแบบไหมคะ
หลายรูปแบบค่ะ
อ่าแต่คือ
อ่ะ
คำถามนี้คืออะไรคะ
รักตัวเองคนรอบข้างรักเรา
อ๋ อ
เราไม่จำเป็นจะ
อา
ใช
ต้องมีใค่ร
ไม่คือคือจริงๆแล้วพื้นพื้นฐานของคนทุกคนแล้วการที่เติมตัวเองได้เต็มมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ที่เราไม่ต้องไปแบบแปะชีวิตหรือความรู้สึกไว้กับใครค่ะ มันก็หนูว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะ
อา
เพราะว่าเราทุกคนคู่ควรค่ะ
อะฮะ
ในวันที่เราเหนื่อยๆท้อๆรู้สึกว่าต้องการกำลังกำลังใจอะไรแบบนี้
ค่ะ
ต้องเอามาจากสิ่งอะไรอ่ะณิชา
ก็มาจริงๆก็มาจากตัวเองส่วนหนึ่งแบบว่าเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สำคัญมากๆก็คือเพื่อนๆรอบตัวครอบครัวคนรอบวาย
<chuckles>
ค่ะเอ่อคนรอบข้างค่ะที่ที่ทุกคนก็แบบหนูหนูมีเอ่อคนรอบตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทุกคนที่รักหัวใจของหนูเยอะมากๆแล้วหนูก็
ไม่ง่าย อะฮะ แรงอืม
appreciate กับความรู้สึกนั้นที่ทุกคนส่งมาให้
งั้นแสดงว่าทุกคนส่งพลังบวกให้ณิชากันหมดเลยรอบตัว
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือแบบเพื่อนๆทุกคนคือห่วงเรามากขึ้นไหม
อ๋อไม่ค่ะ <laughs> คือทุกคนค่อนข้างแบบรู้ว่าว่าหนูเป็นแบบชิลๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงค่ะ
อืม เนี่ย
แต่ว่าคือไปคานครั้งนี้คนเขาก็บอกว่า
นี้
เออหนูดูสวยเออ
เออเจิดจรัสมากเออ
สวยอะไรขนาดนั้นล่ะเออ
Airtime ช่
หนูดีใจมากเลยก็ขอบคุณมากๆเลยคือคือเป็น เป็นเป็น moment ที่ที่แบบเราตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือด้วยเป็นความความเป็นแบบเทศกาลหนังเมืองคานส์ด้วยมันก็เป็นสำหรับแบบหนังอะค่ะโดยเฉพาะแล้วเราก็อินกับการแสดงกับวงการหนังอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันภูมิใจมากๆเลยที่ได้ไปยืนอยู่บนพรมนั้นกับดาราหลายๆคนแม้กระทั่งแบบแม่ชมเองที่แบบไปมาหลายปีมากๆน้องเบคอะไรอย่างเงี้ยที่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่า
เออ
ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะได้มีภาพนั้น
อืม
เหมือนคนอื่นๆด้วยเลยอะค่ะ
จังหวะถูกเรียกณิชา
ำชอบ
this way อะไรอย่างงี้รู้สึกยังไงบ้าง
โหสั่นค่ะขาสั่นมากจริงๆเพราะว่าเหมือนเข้าไปอ่ะจริงๆพรมไม่ได้ยาวมากค่ะ
<chuckles> อ่าฮะ
มันมีเวลาเท่านั้นเลยที่ที่ทุกคนจะต้องเดินผ่านไปแค่นั้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นตัวสั่นคือหมุนทางไหนก่อนดีอะไรเงี้ยแต่ก็ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแบบ enjoy กับ experience นี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะว่าที่เราได้ airtime ยาวนะยาวอยู่
ยาวมากเพราะว่ากล้องคานคือจับณิชา
airtime เนี่ย
เออจับแบบ
สุดๆลูกรักกล้อง
ขอบคุณ
องศ
คาน
ค่ะขอบคุณมากเพราะจริงๆอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ากล้องถ่ายทอดอะไรเราไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็แค่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแค่นั้น
า
<chuckles>
เลยอ่ะ
นี่
อย่างปี
นิชาชาวเน็ตเขาคอมเมนต์ว่าเราไปคานสวยขาวสะอาดเหมือนหมดเวรหมดกรรม
ไม่เอา
แรง
ไม่เอาไม่ชอบคำนี้อ่ะ
อา
แบบเราไม่ต้องไปพาดพิงอะไรหรอกค่ะหนูไปทำงานที่ดีแล้วออกมาดีก็ดีพอแหละ
อา อืม
เอา
ตอนนั้น inner ตอนใส่ชุดนั้นเดิน inner เป็นแบบไหน มันต้องแบบใส่ inner ว่าไง
เออ เราแบบว่า
ก็
reference ได้ดีมาก
ก็เป็นตัวเองค่ะ
อ่า
ค่อยๆคือก็รู้สึกว่าก็ไม่
เออ
<laughs> ไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ้ฉันสวม character นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโอเคเราก็ก็เดินให้ดีที่สุดในฐานะที่แบบเออเป็นตัวแทนของ
อา ๆ ๆ
Royal Spokesperson อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างปีนี้เองนักแสดงไทยได้มีโอกาสไปเดินที่พรมนี้เยอะมากเลยเหมือนกันในฐานะเราเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งเหมือนกันรู้สึกยังไง
อืม ค่ะ
เป็นเป็น
กับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
รู้สึกดีใจค่ะโหนางงามมากอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับม
แต่แต่
ง
แต่หลายคนมองถึงพลังไทยแลนด์นะสำหรับปีนี้อะดูคนไทยเยอะมาก
อ่ะ ใช่ก็รู้สึกว่า powerful มากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออขอบคุณที่ที่ที่แบบหนูเชื่อว่าการที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้มันเป็นแรง push กับจากหลังบ้านจากทีมหลายๆทีมที่จะ push Thailand ให้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นให้คนไทยได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นกันเยอะมากๆเลยรู้สึกว่า
อ่า
นอกจากพลังนี้ยังมีพลังมูเราเคยมูอะไรบ้างไหม
อ๋อไม่ได้มูเลยค่ะช่วงนี้ทำงาน
ไม่คือคือรู้สึกว่านิชานิชาไปบอกตลอดนิชาไม่เคยมูไงเออต้องมาถาม
ยังไม่ ใช่คือมีบ้างนี่เดี๋ยวว่าจะไปไหว้พระที่เชียงใหม่ค่ะแต่ว่า
ใช่ไหมเออ
ช่วงช่วงนั้นน่ะยังไม่ได้มูอะไรเลยใช่ค่ะ
เออ
ของานค่ะ
เออ
ของานของเงินขอเงินมาดูแลครอบครัวให้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของงานอย่างเดียวเลยเหรอ
มาได้อีก
ค่ะ
มาได้อีกนะคะ
มาได้ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้มีแผนที่จะแบบไปมูบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ออมอาจจะไม่ได้ตั้งใจโมค่ะแต่ก็รู้สึกว่าแบบเออได้ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไปไหว้พระขอพร อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะนิชา